เอาหันมานำนี้เด้อ เกหน้ามาเด้อ
สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตเรียบง่ายมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากินข้าวป่าอยู่นาค่ะ มาหว่านแหหาปลาแล้วก็กินตำบักหุ่งแซ่บๆอยู่นาเด้อค่ะพี่น้อง ได้บ่โอ้ปลานิลพี่น้อง หว่านแหกินข้าวปลาอยู่นะได้ปลานิล
ปลาน้ำซ่าอย่างนี้เลย
<laughs> บ้านปลาน้ำสะเด้อค่ะ <laughs> อันนี้คือปลาเลี้ยงไว้เนาะเริ่มใหญ่แล้วเนาะปลานิลเพิ่น
โอ้เป็นหอมพี่นี่เนาะ
สีแหคืองามแต่เนี่ย <laughs> รอบนี้สีดำเพชฌฆาตเด้อเนี่ย <laughs>
โอ้ยไฟออกซะบ่แบบนี้วะ โอ้ชวนเลยพี่ด้วย บึ้มก็จะออก กำลังดึงไม้ออก ว่าน้ำปลาข้อเหยื่อไปทางเดือวะ
บ้านปลาข้อได้ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง
เอาเด้อมื้อนี้รุ่นน้อยสิเอา
เออ
ผืนหันมันบ่ฮ้อนแห่ผืนน่ะ
ปลาข้อใหญ่
ซ้ำนี่ละวิด้วย
ใหญ่อยู่บ่ยกมึงแหน่
ที่มีตัวนี้
ได้ปลาข้อตัวหนึ่งพี่น้อง
ฮะ
รุ่นน้อยอันนี้
ขอรุ่นน้อยเอานี่ไปปล่อยฉัน
ตัวเยอะมันมีได้หางขวดโกกล่ะ
โอ้ โอ้
เกือบหลุด
บ้านนี้ก็โหแก่นเสียมันเศร้าหั่นเด้ตัวเยอะๆหันค่าแห่เด้อ
ระหว่างที่บ่าวนุหาปลาจะพาพี่น้องมาเบิ่งพืชผักสวนครัวของแม่ย่าที่เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะ พอเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นก็จะปลูกผักไว้หลายชนิดเลยค่ะ หนานผักค่ะ แม่ย่าเพิ่นปลูกไว้ก็จะมีผักหอมเนาะพี่น้อง หอมรวมตัวนี้ผักชีจีน ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมค่ะ กระเทียมตัวนี้ อ๋อบ่กระเทียมค่ะ ต้นหอมจะอยู่อีกหนานหนึ่งเนาะ อันนี้ฟักทองหรือว่าหมากอื้อบ้านเฮางามๆเด้อพี่น้อง อันนี้หนานผักชีจีนค่ะ บ่แม่นหอมป้อมเดะจะเป็นอัน บ้านเราเอิ้นผักชีจีนเด้อค่ะ ผักชีจีนน้อยนี่แหมเนี่ย งามๆเลยนี่ นอกนั้นก็จะเป็น หนานผักบัวเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ ปลูกเป็นแถวยาวเลย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็อันนี้ล่ะค่ะ มันก็จะปลูกหญ้าปลูกผักเนาะ ต่อน้ำลงมาจากข้างบนค่ะ มาละพุ่น
ปลาอยู่กันเลย
บานัวมาเมืองแน่ได้บ่ ได้ปลาเตอปลานิ้นมาอีกแล้ว
เออตอนนี้วะ
ได้ปลานิ้นอีกแล้วพี่น้อง
ลูกเหยื่อตัวนึงนี่
ปลาดุกใหญ่เลยบ่เจอ เดี๋ยวจะเห็นปลาได้ปลานิ้นปลาดุกใหญ่ก็มีพะนะพี่น้อง
มาแม่มาปั่นเลยเนี่ย
มาเอา
ก็คือมันตัวแห่มาเวีย
มื้อนี้ก็จะเผาปลากินกับตำหมากหุ่งแซ่บๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่าลมอยู่ทุ่งนานี่เย็นเย็นลมแรงพร้อมค่ะ เข้ากับบรรยากาศใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะค่ะ จะเผาปลาแบบหอมๆกินแซ่บๆเลยว่าซั่นแม่ย่าว่าเนาะ ตอนนี้อ้ายกับแม่ย่าเพิ่นก็ช่วยกันเฮ็ดอยู่ค่ะ
ปลาเผา
สื่อมันหมักอันนี้หมักจังหน่อยก่อน โอ้ม่วงโกเลียง
ระหว่างที่รอปลาเผาก็จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆเด้อค่ะ
เข้าปลาดุกเข้าโกน
ได้ดำน้ำ
พริกดกคัก
เอาว่าเราเพิ่นเนี่ย
พี่น้อง
ว่าเราแง
พริกแหมมีตัวหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ
เรื่องจะคุยนำ
สุดยอดเลย หอยก็มีเด้อนี่หอยจุบเนาะ หอยจุบเอามาจากในสระเนี่ยย่าเพิ่นงุ้มเอามีแต่เฮ้ยมีแต่หน่วยอ้วนๆเนี่ยค่ะนี่หน่วยอ้วนๆเลยนี่จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นนึกว่าเอาหญ้ามาให้เพิ่นเด้นี่ผสมแล้วบ่จ๊ะอ๋อผสมแล้วงัวตัวนี้ผสมแล้วเด้อพี่น้องมาพี่มาสายหมอก
แล้วก็ยังนอน
เออมองเพิ่นยังนอน
เอ็มลุงมาได้
ปลาสุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้มาอีกหีบหนึ่งเหลือแต่ปลาค่อค่ะบ่ทันได้สุกเนาะเพราะว่าปลาค่อเพิ่นสุกยากกว่าปลานิลอยู่ค่ะ ย่างปลาเสร็จแล้วก็จะไปตำส้มตำกันเลยเนาะค่ะ
สิหอม
คักขนาดใส่บักกอกน้ำได้เนี่ยคนตำส้มตำกับคนเก่าล่ะค่ะแม่ย่าผู้อยู่นาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเฮาบ่ต้องตำดอกค่ะ เพิ่นจะตำเองให้เฮาถ่ายวิดีโอก็พอว่าซั่นค่ะถูกใจหลานไผคักค่ะย่าตำแซ่บเลยที่จริงแล้วแม่ย่าผู้นี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้อายุหลายดอกค่ะ ประมาณ50ต้นๆนี่ล่ะค่ะ เป็นหยังเฮาคือเอิ้นแม่ย่าก็เพราะว่าแฟนแม่ย่าผู้นี้เพิ่นเป็นน้องแม่ของบ่าวนุน่ะค่ะ แม่แฟนเฮาก็ต้องเอิ้นแม่ย่าตามศักดิ์ค่ะ
หอมแล้วนี่
หอมค่ะ ยอดมองไกล หอมคัก หอมมะกอกไหม
บ่มีก็เอาแม่นี่มากอก ตำมะหุ่งมะหุ่งก็ปิดเอา
น้ำลายไหล แซ่บอยู่ยา
ไม่เท่า อันนั้นเป็นยา นี่เฮาสิ จักสุกบ่สุก
เรียบร้อย
สุกแล้วล่ะเนาะ
สุกแล้วล่ะจ้ะ มีฮอดผักกะเดาพี่น้องมาเด้อบัด แซ่บๆเลยไป กินข้าวป่าหลายๆคนมันคงแซ่บเนาะค่ะพี่น้องวงผู้ชายเพิ่นก็จะกินอีกวงหนึ่งค่ะ ส่วนเรากับแม่ย่าก็จะกินอีกวงหนึ่งค่ะ เขาเจ้าก็ม่วนพอเขาเจ้าพู้นล่ะค่ะ ผู้ชายก็ได้ เพิ่นบอกว่าตำบักหุ่งนี่แซ่บขนาดว่าซั้นค่ะ รอบสองค่ะ
บ่อยู่นะแม่
หอมขนาด สีงามขนาด
แม่บัดนี้ บ่ว่าแล้วแม่เออ
เจ้าก็นิ่งๆ ไม่สถ่ายรูป เอาสองนิ้วไหมครับ นี่วัดหวานอีกก็ได้
อืม แป๊บเดียวนึงลงรถ
เอาแห่กันเลย
แห่วิหาร
มันแห่ห่าง
บ่รู้บ่ได้บ่รู้ตัวแห่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆของเฮาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ